ชุดที่ 13 รำพายบัวเกี้ยวนางตานี ผู้ถ่ายทอดท่ารำ อาจารย์อัมพรใจเดช อาจารย์สุนันทาเกตเดช แสดงโดย นายเมธีธรรมดี รับบทพายบัว นางสาวสุชาดานรมาศรับบทนางตานี การแสดงชุดพายบัวเกี้ยวนางตานี เป็นการแสดงละครเสภาเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนพายเพชรพายบัวออกศึก กล่าวถึงพายบัวบุตรของขุนแผนกับนางแก้วกิยา ได้หลงรักในตัวของนางแว่นแก้ว จึงเดินทางไปที่บ้านของนางแว่นแก้ว ในระหว่างเดินทางไปนั้น ได้ผ่านดงกล้วยตานี และได้พบกับภูตผีปีศาจมากมาย พายบัวสามารถปราบได้ แต่มีผีนางตานีตนหนึ่ง ได้แปลงกายเป็นหญิงงาม เพื่อเข้ามายั่วยวนพายบัว พายบัวจึงใช้เวทมนต์เพื่อให้ผีนางตานีคืนร่างเดิม และเป็นบริวารของพายบัวต่อมา เชิญรับชมการแสดงได้แล้วค่ะ
รูปไร กลายกลับ เป็นสาวน้อย แช่มช้อยนวลละออง ด้วยใหญ่ เออ เดินไป เอ่ยที่ไหน คนเดียวเดินไป เอ่ยที่ในป่า มีธุระเสียง เอ่ยลำบากกายแล้วเจ้าพลายเป่ามนต์เสน่ห์จันทร์ เมื่อนั้น นางตานีเอ่ยปรีเปรมเอ่ยเกษม สัน
ต้องมนต์ดลจิต คิดผูกพัน
ก็กลายร่างคืนพลันทันใด